เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการปั๊มผมยอดบันทึกคลิปวิดีโอ TikTok กันเนาะอ่ะขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวมาทำตามผมกันได้ง่ายเลยนะก็ก่อนอื่นนะครับผมเราเข้ามาที่ Google แล้วก็มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปนะครับว่า Smm-hana ดอท คอม นะผมพิมพ์ไปแบบนี้เนาะ อ่ะแต่ก็พอเราพิมพ์ค้นหาตามมาเลยนะผมก็จะเด้งเข้ามาในเว็บแบบนี้เลยนะครับผมก็ได้เป็นเว็บนี้เนาะอ่ะและในเว็บก็จะมีได้กรอกชื่อผู้ใช้งานนะครับผม <laughs> แล้วก็กรอกนะผมลงชื่อใช้งานแบบนี้เนาะอ่ะหรือว่าผมจะเป็นการสมัครสมาชิกเนาะสำหรับใครที่ไม่มีสมาชิกก็กดสมัครกันได้เลยครับผม อ่ะเดี๋ยวพอเรากดสมัครสมาชิกมาผมก็จะมีได้กรอกชื่อผู้ใช้งานกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรไปแบบนี้ครับผมแล้วก็มียืนยันรหัสผ่านเนาะติ๊กตรงนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะผมกดสมัครไปเพียงเท่านี้ก็เป็นการสมัครที่เรียบร้อยเลยเนาะอ่ะหรือใครมีบัญชีอยู่แล้วจะลงชื่อใช้งานก็กดลงชื่อใช้งานที่ตรงด้านนี้ไปไอ้ผมแบบนี้ง่ายๆแค่นี้เองเนาะ อ่ะแล้วก็พอเราลงชื่อใช้งานมาหรือสมัครสมาชิกมานะครับผมในหน้าต่างแรกของเว็บก็ได้เป็นนี้เนาะจะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้กับเราได้เลือกทำการกันแล้วก็จะมียอดเงินในส่วนตรงนี้เพื่อเราได้มาทำการกันเนาะหรือใครที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงนี้จะเติมเงินก็ให้มากดกันที่ตรงนี้ได้นะครับผมที่คำว่าเติมเงินเนาะ อ่ะแล้วก็พอเรากดมาที่เติมเงินนะผมหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมให้กับเราได้เติมเงินกันได้เนาะอ่ะแล้วก็ได้มีช่องทางการเติมเงินที่อยู่ตรงด้านนี้กับเราได้เลือกเติมเงินกันได้ด้วยครับผมเราก็กดดูกันได้เนาะในส่วนช่องทางการเติมเงินก็ได้มีทั้งสแกน คิว อาร์ Code นะผม True Money Wallet เนาะ Cryptocurrency Perfect Money อะไรแบบนี้นะผมให้กับเราได้เลือกเติมเงินกันได้เนาะอ่ะสะดวกช่องทางไหนสนใจช่องทางไหนในสี่ช่องทางนี้ก็เลือกกันได้เลยนะผมก็ตามนี้เนาะอ่ะแล้วเราเติมเงินกันไปได้แล้วทีนี้เรากลับมาที่หน้าเดิมของเรากันได้เลยนะผมเรากดกลับมาเนาะ กดกลับไปนะครับผม แล้วพอเรากลับกันมาที่หน้าเดิมของเราแล้วทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการที่เราก็จะทำการกันแล้วผมเราก็กดเลือกที่หมวดหมู่ไปเนาะอ่ะเรากดไปที่หมวดหมู่แล้วหมวดหมู่ก็มีบริการให้กับเราได้เลือกทำการกันนะผมเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะอ่ะครับผมเราก็จะสามารถเลือกได้ผมเราจะทำการอะไรเนาะอย่างเราจะทำการปั๊มยอดบันทึกคลิปวิดีโอ TikTok นะผมก็จะเป็นหัวข้อตรงนี้เราก็กดเลือกไปเนาะอ่ะพอเราเลือกหมวดหมู่ไปได้แบบนี้ก็มีบริการให้กับเราได้ไปเลือกกันต่อผมก็มาเลือกกันดูเนาะอ่ะก็ได้มีแบบนี้ผมเราได้เลือกเนาะอ่ะปั๊มบันทึกอยู่อยู่นี่ผมเราก็กดเลือกไปเนาะอ่ะพอเราเลือกไปได้แล้วผมก็ได้มีคำอธิบายขึ้นมาบอกเราแบบนี้ผมเราแต่ที่เราเลือกหมวดหมู่และบริการไปเนาะอ่ะก็เราอ่านเข้าใจเพิ่มเติมได้นะผมที่ตรงนี้เนาะหรือใครเข้าใจอยู่แล้วผมจะเลือกหมวดหมู่และบริการไปเนาะก็เรากลับมาที่คลิปวิดีโอ TikTok ของเราแล้วผมเราทำการคัดลอกลิงก์ แล้วพอได้ลิงก์คลิปวิดีโอ TikTok ของเรามาแล้วให้เราลิงก์มาวางแล้วพอเราวางลิงก์ไปแล้วทีนี้เราใส่จำนวนต้องการจะปั๊มไปได้เลยครับผมอ่ะแค่นี้เองเนาะอ่ะแล้วพอเราใส่จำนวนจำนวนไปได้แล้วทีนี้เรากดสั่งซื้อกันไปได้เลยครับผมเรากดสั่งซื้อไปเนาะ อ่ะแล้วก็พอเรากดสั่งซื้อไปแล้วผมการสั่งซื้อเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกเราแบบนี้ด้วยนะครับผมว่าคำสั่งซื้อได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วผมแบบนี้ด้วยเนาะอ่ะก็เพียงแค่นี้เลยครับผมสำหรับขั้นตอนการทำเนาะแล้วก็หลังจากการสั่งซื้อไปนะครับผมการสั่งซื้อเราก็จะเป็นออเดอร์ดิ้งมาอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะผมเป็นประวัติการซื้อกับเราได้เข้าไปดูกันได้ผมเราก็กดเข้าไปดูกันเนาะ อ่ะเรากดเข้ามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อของประวัติการสั่งซื้อก็ได้เป็นการแจ้งบอกออเดอร์สถานะรายละเอียดออเดอร์ให้กับเราได้ดูกันแบบนี้ได้ด้วยนะผมอ่ะแบบนี้เนาะอย่างเรื่องที่ทำการไปสักครู่นี้ผมก็มีการแจ้งบอกออเดอร์ว่ากำลังดำเนินการแบบนี้ผมทีนี้ก็เรารอไปก่อนสักครู่นะผมเว็บก็กำลังดำเนินการให้เราเนาะก็ไม่ต้องใจร้อนอะไรนะผมก็เพียงให้เรารอไปก่อนสักครู่แล้วผมแค่นี้เองเนาะอ่ะในระหว่างที่รอผมใครเกิดสนใจบริการอะไรอื่นเพิ่มเติมทางเว็บผมอยากจะดูบริการอะไรเพิ่มเติมเป็นการรอเนาะก็สามารถเข้ามาที่ตรงนี้ได้ผมที่คำว่าบริการทั้งหมดเนาะเรากดกันไปได้เลยนะครับผม อ่ะเรากดมาที่คำบริการทั้งหมดแล้วผมในส่วนหน้าต่างตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้แล้วผมให้กับเราได้เข้ามาดูกันได้เนาะก็ได้มีหมวดหมู่และบริการอื่นมากมายทางเว็บให้กับเราได้กดเข้ามาดูกันได้ผมเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะและแถมยังมีรายละเอียดที่อยู่ตรงด้านนี้นะครับผมให้กับเราได้กดดูกันได้เนาะสนใจบริการอะไรก็สามารถคลิกดูรายละเอียดกันได้ผมก่อนไปทำการกันเนาะอ่ะหรือว่าใครผมที่อยู่ในระหว่างนี้ผมแล้วในระหว่างรอเกิดมีปัญหาในการสั่งซื้อในการใช้งานอะไรไปผมแล้วอยากจะแจ้งปัญหากับแอดมินนะผมก็ได้มีในส่วนของข้อตรงนี้ผมให้เราได้กดไปกันได้นะที่คำว่าตั๋วเนาะอ่ะเราก็กดมาที่คำว่าตั๋วเนาะเรากดมาที่คำว่าตั๋วแล้วผมการแจ้งปัญหาแอดมินก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะให้เราได้เข้ามาแจ้งปัญหาแอดมินได้ผมก็เป็นแบบนี้เนาะอ่ะให้เรามาพิมพ์หัวข้อพิมพ์ข้อความในตรงนี้ไปครับผมเราก็กดส่งตั๋วไปเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการแจ้งปัญหาแอดมินได้เป็นที่เรียบร้อยเลยผมก็ง่ายๆเพียงเท่านี้เองเนาะอ่ะหรือว่าใครครับผมที่ใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีผมไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเนาะแล้วใช้ไปรู้สึกว่าชอบผมอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักหลังจากที่ลองใช้งานไปแล้วเนาะอ่ะเราก็สามารถเข้ามาที่ตรงนี้ก็ได้ผมที่เขาแนะนำเพื่อนเนาะอ่ะอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักอะไรยังไงเข้ามาใช้งานเว็บดูผมก็เข้ามาที่ตรงนี้ได้เนาะอ่ะแล้วในเว็บในส่วนหัวข้อตรงการแนะนำเพื่อนก็จะมีลิงก์อยู่ที่ตรงด้านนี้ด้วยถ้าผมไว้กับเราได้สามารถมากดคัดลอกลิงก์เพื่อไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักกันได้เพื่อเป็นการแนะนำเนาะอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักอะไรยังไงก็เข้ามาที่ตรงนี้แล้วมากดคัดลอกลิงก์ได้เลยนะครับผมก็ตามนี้เนาะ อ่ะผมเราก็ดูหัวข้ออะไรกันไปมากแล้วผมทีนี้เราลองกลับมาดูที่คลิป TikTok ของเรากันนะผมว่าตอนนี้ยอดบันทึกเป็นยังไงบ้างเนาะก็ลองกลับมาดีหน้าจอดูผม อ่ะยอดก็จะไม่ขึ้นแบบนี้เราก็ไม่ต้องใจร้อนไปครับผมให้เรานั่งรอไปก่อนสักครู่ผมไม่ต้องใจร้อนเนาะแต่เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดกำลังขึ้นมากแล้วหรือว่าขึ้นเสร็จแล้วเลยก็แล้วกันนะผมก็กำลังดำเนินการให้เราเนาะ เอาแล้วผมเรากลับกันมาจากเมื่อกี้แล้วนะครับผมที่เราทำการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่แล้วผมตอนนี้ผมยอดการบันทึกของเราก็ได้ขึ้นมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะผมก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยเนาะอ่ะใครที่สนใจอยากทำตามผมก็เข้ามาทำตามกันได้ง่ายๆเลยครับผมสำหรับขั้นตอนการทำเนาะอ่ะ ผมก็เพียงพิมพ์ค้นหาเว็บเอเว็บ เอช เอ็ม เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม นะผมหรือว่าจะกดเข้ามาในลิงก์เว็บก็ได้เลยนะผมสำหรับใครที่อยากจะทำตามเนาะอ่ะก็เพียงเท่านี้เลยผมสำหรับขั้นตอนการทำเนาะก็ง่ายๆแค่นี้นะผมอ่ะก็แค่นี้เองเนาะอ่ะแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะผมในวันนี้เนาะก็ฝากกันไว้ในเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมก็ขอบคุณนะครับ